FriendsCraft Official
ครับคือผมสองชามนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็เล่น Minecraft กันนะครับแต่ว่า Minecraft ในวันนี้นะครับผมคือเราทำการเล่น Minecraft แต่ว่าเราสามารถแปลงร่างยอดออนิทิกเป็นเบนเทนได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามทีนะครับส่วนเราจะสามารถแปลงร่างได้หลายหลายตัวเลยนะครับผมนะมาเอ้ยลองแปลงออกก็ได้นะตอนแรกอ่ะเพราะยังไงก็ไม่เสียเวลาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
Ultimate Jet เลย
เสร็จแล้วเราก็ต้องหาของนะครับเพื่อมาสู้กันนะครับผมทุกคนตามที่เรารู้กันไว้นะครับเพราะนี่คือ
เป็นมิด
ยู เอส ซี ปลอมแต่ว่าเราแปลงเป็นเบนเทนได้นะครับผมผมให้เวลาพวกคุณสิบห้านาทีในการหาของนะครับผมไปก่อนอื่นนะครับแปลง
ว้าว
แบ่งทีม
ร่างก่อนเลยครับผมลองแปลงร่างลองแปลงร่างดิวิธีการเอ้ยตัว
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยตัวนี้ตัวอะไรนะ
เท่เฮ้ยฟีด
เฮ้ย
จำไม่ได้แล้วอะ
ฟีด
ไม่มัน
ตัวใหม่อะ
ฟีดไอตัวฟีด
มันคือสติงไฟพี่
ไอตัวยิงไฟ
สติงไฟ
ไม่
ฟีดอะตัวเย็นตัวเย็น
สติงไฟอ๋อฟีด
ไม่มันเป็น ไม่ไม่ไม่มันเป็นสติงไฟแต่เวอร์สติง
ฟีเซอร์เปล่าไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่สติงไฟใช่
ไฟเวอร์ชันใหม่
ฟีเซอร์ฟี
หรอ
ใช่พี่สติง
เซอร์ดิ
เนี่ยบินได้ด้วยดู
ไฟเวอร์ชันใหม่
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เลย
เฮ้ย
นี่เลย
พูดถึงเกลเลยกูจำมีพี่เตนเลยอ่ะอันเวท
<laughs>
เลย
พี่แปลงร่างได้ไงอ่ะ
เอาแล้วผมตัวตัวเป็นเป็น
กูไม่บอก
โอ้ยตัวอะไรนี่มันคือ
ตัวเฮียอะไรน่ะ
โอ้ยไอตัวนี้นี่ว่าไอ
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตัวน่ะที่เผาที่ใช้ไฟได้อ่ะ
เออ
โอ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
้
เฮ้ย
พี่แล้วทำไมคนอื่นมันตัวเบล
อ๋อ
เฮ้ย
เลอร์แล้วดูตัวผมดิ
เฮ้ยนี่
โอ้ ไปทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือวิธีการเล่นนะครับเดี๋ยวเราทำการแยกย้ายก่อนนะครับผมเพื่อทำการ
เออ
ทีมอะ
ไปเป็น ยู เอส ซี ปลอมนะครับที่มาครับผมตอนนี้ใครอยู่กับใครผมอยู่กับไอ้ก้าไอคิวไอคิวอยู่กับใคร
เบต้าเอ้ยอยู่ผมอยู่กับเอ้ยผมอยู่กับ
คิวกับเบต้า
FightAlonez ให้กะไอเบต้าอยู่กับไอ้นี่
อ่ะ คิวกับจ๊ะ
มาได้
บอสอยู่กับเบต้านะครับผมไปทุกคนก็แยกย้ายนะครับไอ้แป๊บนึงนะไอ้ใครใคร
ใครใครเป็นใครวะเนี่ย
ใครเป็นใครวะมึงตามเจ็ดเลมาแล้วกันนะไป
โอเค
โอเค
ไอจ้า
ไปแยก
เบเบเบ
เป็นอะไรนะ
ย้ายทุกคนก็บิน
จ้าเป็นอะไร
บินหาเองแล้วกันนะโชคดีบายลาก่อน
นี่เนี่ยไอตัว ตัวเย็นตัวตัวแดง
จ้าเป็นตัวไหนนะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวแดงเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ย
ไหนนะ อ๋อฮิตบาร์เหรอ
ไม่ใช่ฮิตบาร์
อ๋อตัวพ่นน้ำนี่เหรอ
ใช่
โอเคไปเห็นเอ็กซ์ตร้าเลนไหม
เฮ้ยดีว่ะ
โอ้โห <laughs> แล้วมันบินได้เหรอ
มันนอนร่อนมันร่อนมันร่อน ทำไมกระตุกวะ
อ๋อรอน
เฮ้ยปล่อยน้ำปิ้ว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 
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยแต่เขาไม่ได้ไปเอ้ย
เฮ้ยกระถาน้ำ
<laughs> ไม่ใช่ดาวโตะไป
กระถาน้ำกระถาน้ำ โคตรอนาถเลย
อะไร
จุบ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 
มันปั๊ม มันปั๊มน้ำได้นั้นอะ
ดูกูตัดดิ
เออแล้วดูดูดูเวลาตัดมันเงย
โคตรปั่นเลย
เอ้ย
เฮ้ยไฟไฟเฮ้ยไฟอะไร
นอนเหรอ
เฮ้ย
ฮะไฟอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
อะไร
ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันลอยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลอยลอยเฮ้ยโป
โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับจาแล้ว <laughs> ไม่ได้แนะนำตัวมัวมัวแต่อึ้งกับ
ดีแล้ว ไม่ก็ดูดูไปเถอะไม่ต้องแนะนำตัวแล้วดูดู
<laughs> ดูดิ
เนี่ยกดแถบดูเอา
ดูท่าตัดไม้ <laughs> ถ้าตัดไว้หาจัง
ไป
จ๊ะเราต้องหาเพชรละมา
ดิ่งเลย
คือที่กูเอ้ยอุ้ยแปลงเป็นเอสลาเลสรู้สึกว่ามันจะขุดเร็วด้วยนะ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
ใช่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 โอ้เจ้าอันนี้อยู่กับจ๊ะไม่ต้องกลัวนะครับมีน้ำไม่จำกัด
<laughs> ร่อนได้ด้วยไม่ตาย
<laughs> ทำไมแปลกๆวะ ทำไมแปลกๆมีน้ำไม่จำกัดเนี่ย
ตัวอะไรวะเล่นไม่เป็นวะ
โอ้ ใช่มันคือตัวใหม่ไอตัวพ่นน้ำมั้งถ้าจำไม่ผิดที่มันตอนที่ตอนแรกมันอยู่กับ
วายเลย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูนะเออเป็นตัวอะไร
เฮ้ยกูมีเลเซอร์
เลเซอร์น้ำเหรอ
ทำไรอ่ะ มันเป็นอ๋อ water อะไรเนี่ย
เอ้ากดผิด
what
อยู่ไหนนี่
water cannon
เฮ้ยกระสุนน้ำ
เฮ้ยทำไงวะ คลิกขวาแล้วคลิกก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ได้อ้าจมน้ำ เฮ้ยเวลาแปลงร่างจะหมดวูฟูวูพู เดี๋ยวก็
<laughs> อะไรล่ะ
เป็นเสียงไงเป็นเสียงหมดเวลา
โอ้โหเสียงมันดี
แม่งเสียงเข้ามาในหัวเลย
ไม่ครับ
ฟูฟูฟูตูมไปกลับร่าง
เสกถอดให้ ใจดี yes
อยู่ๆก็ไดมอนด์
เฮ้ย สวยโอเคทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะตั้งแต่เล่นมาผมเพิ่งชนะไปครั้งเดียวเองครั้งนั้นอะไอแอปเปิลอะ
แอปเปิล
ชนะครั้งนั้นแล้วคือผมโดนจ๊ะเหลี่ยมนะทุกคน
<laughs> มีเอามิทิกไหม
ในในเรื่องในเรื่องจริงคือออมเมทิกนี่คือมันหายากมากเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่หายากถอดกันให้ให้กันยากอะ
ไม่ต้องใช้เครื่อง
จะดูได้ดูภาคแรกว่าไอตอนเด็กๆอะที่มัน
อืม
จะโดนขโมยอะแล้วมันโดนดึงจนหนังมันติดอะ
วิวแก๊กไง
เออวิวแก๊ก
วิวก๊อก
ขำนะ <laughs> วิวก๊อก เป็นตัวปลาหมึกปลาหมึกที่โคตรน่ากลัวเลยตอนเด็กๆผมกลัวมาก
ตัวโคตรกระโปงเลย
<laughs> พอมาตอนโตเท่านั้นแหละ
กระโปงลิงอ่ะ
มีตัวที่โหด มีตัวที่โหดกว่าเยอะเลยอะ
เฮ้ยบาเลีย
บาเลียที่เป็นศาสนาปะนั่นบาลี
วันนี้กินข้าวอะไรดีวะ
<laughs> ก็อย่าไปเล่นมุกนี้กับใครนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบผมพรุ่งนี้กินข้าวอะไรดี ถ้าใส่ชุดเกราะมันจะเป็นยังไงนะ เอ้า
มันไม่เห็นไหม
ไม่ขาย
ไอเกนโต๊ด
โอเคที่จริงอะไอ
มาแล้ว
เจ็ตเลอะมีตัวออกแบบมาจากตัวอะไรรู้ป่ะ
อืม
ค้างคาว
อืม
ไม่เห็นเรามันคล้ายกัน
ไม่ไม่ใช่ค้างคาวพี่เต้
ดูครับ <laughs> อินเตอร์พี่เต้มาอัลติเมทเจ็ตเลย
เออนั่นแหละ
โอ้โหตรงนี้คือ Minecraft ใต้เบดล็อกนะทุกคน ขอเจอเพชรอีกหน่อยไม่ได้เหรอ border บีบละจะ
อ่าเก็บเหล็กให้หน่อย
เสียงหาย
งำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย งามมีงาม อร่อยไหม
ขู่ไปทีหนึ่ง
เป็นการขู่ที่แบบตะมูตะมิอร่อยเลย
ไปบอร์เดอร์ เฮ้ยบอร์เดอร์
เอาใหม่นะจ๊ะ
เฮ้ยบอร์เดอร์มาโคตรเร็วเลย
จ๊ะมา จ๊ะ
โอ้ยบอร์เดอร์มาโคตรเร็วเลยขึ้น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 
ขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลย กูโดน border บีบแน่กูโดน border บีบแน่
ใจเย็นจ๊ะ
กูตาย
จ๊ะ จ๊ะแปลงร่างเป็นเอ็กซ์ตร้าเลดิมันเร็วนะมันจะขุดเร็ว
แปลงร่างตอนนี้ถ้าแบบโง่เว้ย บอกแค่นั้นแหละ
ใช่
จริง
อ๋อมันอยู่ที่ว่าใครแปลงร่างก่อนใช่ไหม
อืมพอคนหมดเวลาปุ๊บอ่า
เออ <laughs> อาละวาดเลยใช่ไหม
แต่มันก็ไม่ต่างอ่ะเพราะ
โอ้
คนเขามีชุดเกราะกันเราไม่มี
อุ้ย border อย่างเร็วจ๊ะไม่ทัน แป๊บหนึ่ง
ตายแล้ววะ
ตาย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 
อะไรวะเออตายจริงวะ
แป๊บหนึ่ง
เออตายวะ
ก็พิมพ์ไม่ได้ด้วย
เออ
ของตกไง
ไม่ตก
ของตกวะ
ไม่ตก
แล้วคิวโซฮาร์นี่ทำไมน่ะ
เฮ้ยมึงใครนี่เฮ้ย
เจอคนเหรอ
อย่า อย่า
เจอคนหนีก่อน
เฮ้ย เฮ
หนีหนี้
ย
อย่าตายจ้า โอ้โหมีคนใช้กันเมามันเลยจ้าถอยก่อน
โอ้ยมันไม่ฮิวให้อ่ะ <laughs>
โอเคจ้า border หยุดละ อ้าว
โอ้ย
เอ้า
ไปอยู่มากระสอบ
ใช่เหรอ ต้องแปลงเป็นโฟอาร์ม
อ้าวเรียบร้อยเคโตส
เฮ้ยสวย สวย สวย
เรียบร้อย โฟอาร์มใครนี่
โฟอาร์มคิโซฮาร์ดโฟอาร์มคิโซฮาร์ด
<laughs> เฮ้ยมันปล่อยไฟมันปล่อยไฟ เฮ้ย
ตายตายตายมีตะเกียบตาย
ข้างหลังข้างหลัง
สวย
อ้า
ชนะ ไอ้
ว
เร็ว
คนเร็วตีคนเลย
ไป รวมรวมรวม เอ้
ว่าชนะ
ย
ตี
เฮ้ย
ตีโคตรแรง
เออพี่ผมใช้สเต็งวีอ่ะอะผมพูดแค่นี้แหละโฟอาร์มอ่ะใช่
ใช่เหรอ
เออสเต็งวี
โฟอาร์มสเต็งวี
ไดไดมอนเฮดโคตรแรง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยดูกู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 กูลองตีทีกูลองตีทีนะ
มันเฮดโคตรแรงพี่
อ่าโอ้โห เฮ้ยพี่ตีไม่โดนปะ
โอ้ย เนี่ยผมตีหนึ่ง
ผมใช้มือเปล่า
เอ้ยพี่ขอ บอสบอสโอพีหน่อย
ผมใช้มือเปล่าตี
อุ้ย
เจ็บปะ
บอสโอพีหน่อย
สองหลอดสองหลอด
สองหลอดคือ
เข้าแค่สองหลอดพี่
ลดแค่สองหลอด
อุ้ยตีธรรมดาเยอะพี่ตีธรรมดาอย่างเดียว
ใช่เหรออันนี้ คือคือคือเรา
ใช่เอามือ
เราห้ามใช้อาวุธตีเว้ย
ใช่ห้ามใช้
ผมผมเอามือเปล่าตีอ่ะ
เออเอามือเปล่าตีอ่ะเนี่ยดูดิ
เอ้ยกูไม่ได้ว่าใช้อาวุธตี
ไดไดมอนเฮดมันมีดาบอะไดมอนเฮดมันมีดาบอยู่อะ
อืมใช่พี่ไดมอนไดมอนเฮดมันมีดาบของมันอยู่เนี่ย
แล้วมันโคตรแรงทีเดียวเบ้ง
โคตรเท่
ใช้มือธรรมดาตีโคตรแรง
เฮ้ยพี่แต่แต่แต่พี่เป็นคนเติมพี่เป็นคนเติมใช่ไหมพี่เลยแปลงได้หลายอันนั้นนะ
เนี่ยพี่มอน ลองหน่อยพี่มอนลองหน่อย
<laughs> อะไร ไม่เกี่ยว
เออ
ฮะ
เนี่ยเหลี่ยมอีกแล้วเนี่ยดูดู
เนี่ย ไม่ไม่ไม่ทุกคน
เออ
ทุกคนดูดิ ใครมันกดอะไรมันดังตึกตึกตึก
เฮ้ยเจ๊กเลย
เฮ้ย
อัลติเมทจุดเลย
เย้ เย้ไม่เป็นไรเลยโอมาซาก้ามาซาก้า
พี่พี่ถอดชุดพี่
มาซาก้ามาซาก้า
โอเคทุกคนก็คลิปก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็เป็นเจ็ตเลย์แบบพี่เต้ได้นะฮะเดี๋ยวเท่เลยทุกคนดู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 
ไม่ไหวเลย
อัลติเมทเจ็ตเลย์
อุ้ยอุ้ย
ไม่บินได้ด้วยโอ้กลางปีก
เดี๋ยวทุกคนครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากพอแล้วโอ้กูอยากหม่งโลกตายโอเคทุกคนลาก่อนนะถ้าเกิดชอบชอบ Minecraft เบนเทนก็กดไลค์ subscribe กำลังใจได้นะครับผมไปโชคดีบาย
ยู เอช ซีปลอม
ดูซีปอมเวอร์ชันเบนเทน
มา
<laughs>
เย้